สวัสดีครับ บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะฮะวันนี้อยู่กับผมเอมินท็อปรีวิวครับวันนี้ผมมีรถหนึ่งคันนะฮะที่จะมานำเสนอท่านที่รับชมอยู่ฮะคันนี้เป็น Honda New ซี อาร์ วี ครับผมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ Navigator นะฮะเดี๋ยววันนี้อย่าลืมก็แล้วกันครับใครที่อยากได้รถสวยๆฮะแล้วก็ใครที่อยากได้รถเรียกว่าคัดคุณภาพฮะอย่าลืมติดตามเราที่ช่อง YouTube นะฮะประเสริฐผลพรีเมียมคาร์นะฮะวันนี้ที่บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะพามาชมรถกันเลยนะฮะเดี๋ยวเริ่มแรกที่ด้านหน้าของ เจ้าคันนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูของเจ้าตัว Honda ซี อาร์ วี คันนี้ฮะด้านหน้าตรงนี้เครื่อง สองจุดสี่ อี แอล นะฮะเป็นตัวท็อปสุดครับไฟหน้าจะมาแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะฮะแล้วก็จะมีไฟ daytime ให้นะฮะตรงนี้ ส่วนกระจังหน้าคันนี้นะฮะจะเป็นสามชั้นครับผมจะเป็นสามชั้นแบบโครเมียมนะฮะเป็นช่องรับลมอยู่ด้านล่างนะฮะระบายความร้อนของหม้อน้ำนะฮะตรงนี้แล้วก็ ดูรอบคันนะฮะแน่นอนนะฮะรถสภาพเดิมๆแบบนี้ ภายในสะอาดมากเลยนะฮะทั้งภายในภายนอกดูสวยฮะไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ล้อแม็กฮะคันนี้จะให้ล้อแม็กมาขอบ สิบเจ็ด นิ้วเป็นล้อแม็กอลลอยมีน้ำหนักเบาฮะสวยนะฮะมาพร้อมล้อแม็กห้ารูมองดูสวยงามกลมกลืนกับสีดำนะฮะตรงนี้จะเป็นสีเทานะฮะแล้วก็จะเป็นสีอ่าเรียกว่าเป็นสีโครเมียมนะฮะสวยงามมากับซุ้มล้อ ตรงนี้นะฮะจะเป็นซุ้มล้อแต่เป็นซุ้มล้อที่แบบว่าออกแบบมาได้สวยมากนะฮะเข้ากับตัวรถจริงๆนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะฮะไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะให้เรียบร้อยฮะเป็นเส้นเล็กๆอยู่ตรงนี้มองดูขับกลางคืนเวลาเลี้ยวไม่ต้องกลัวว่ารถจะมาชนด้านข้างฮะเพราะว่ามีไฟเลี้ยวตรงนี้แน่นอน อ่าความปลอดภัยเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็ เอกลักษณ์เฉพาะตัวของเจ้าตัว ซี อาร์ วี คันนี้ฮะที่เปิดประตูตรงนี้ครับให้มาดูตรงนี้นะฮะที่เปิดประตูตรงนี้ จะเป็นโครเมียมฮะมือเปิดประตูเป็นกุญแจ keyless หรือว่ากุญแจ Smart Entry นะฮะแล้วก็จะเป็นโครเมียมตรงนี้นะฮะเป็นโครเมียมแท้เลยนะฮะมาจากตัวรถมาจากโรงงานเดิมๆนะกระจกก็จะเป็นกระจกนิรภัยฮะมีสัญญาณการขโมยให้ และตอนนี้ผมพามาต่อที่ด้านหลังนะฮะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อนะฮะคันนี้แน่นอนประหยัดน้ำมันแน่นอนเครื่อง สองจุดสี่ รองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า นะฮะมาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามฮะ ตรงนี้นะฮะเวลาเราเบรกกลางวันกลางคืนได้แน่นอนปลอดภัยแน่นอนฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดแบบ Smart Entry เหมือนกันนะฮะเป็นปุ่มเปิดประตูหลังนะฮะแต่ตอนนี้ผมจะเปิดให้ดูก่อนนะตอนนี้ เดี๋ยวตอนนี้ผมพามาดูด้านหลังกันบ้างนะฮะด้านหลังกว้างโล่งฮะซึ่งความสูงผมเนี่ยสูงมากนะฮะแต่ว่าข้างบนเนี่ยไม่ได้ชนหัวเลยคือสูงจริงๆนะฮะมองดู ด้านหลังเข้าสู่ภายในตรงนี้นะฮะสามารถวางสัมภาระได้ถึงห้าร้อยกิโลกรัมนะฮะ เรียกว่าใหญ่มากนะตรงนี้เป็นสีครีมครับแล้วยังมีโชว์คู่นะฮะ ตรงนี้มีให้โชว์คู่นะฮะแล้วก็ ดูฮะภายในอะไรต่างๆยังสวยสภาพเดิมๆฮะเน้นสภาพเดิมๆเลยจากโรงงานเบาะหลังพับได้ เดี๋ยวตอนนี้มาดูภายในฮะซึ่งภายในเบาะตรงนี้สามารถพับได้นะฮะแล้วก็มี ที่ผนังพิงนะฮะตรงนี้จะสามารถปรับได้นะฮะหรือว่าจะจัดเก็บก็ได้ตรงนี้ฮะมีที่เสียบ อ่าเขาเรียกว่า เข็มขัดนิรภัยหรือว่า belt นะฮะแล้วก็ที่แน่ๆเลยตรงนี้นะฮะตรงนี้จะเป็นที่วางแก้วน้ำสองที่นะครับ แล้วก็จะหุ้มหนังแท้เลยคือที่วางแก้วน้ำก็หนังแท้ตรงนี้ก็หนังแท้นะฮะแล้วก็ระบบก็จะมีแอร์ลาวฮะสำหรับใครที่อยู่ด้านหลังฮะตรงนี้จะเป็นแอร์ลาวก็คือเวลาเปิดแอร์เนี่ยจะสามารถ เย็นได้ทั้งหมดเย็นได้ทั่วถึงนะฮะมีที่เก็บของเบาะอะไรต่างๆสวยงามแน่นอนฮะบริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครครับคันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทจ้า และเดี๋ยวตอนนี้นะผมพามาดูด้านในกันบ้างครับผมเดี๋ยวตอนนี้ให้มาดูด้านในนะมาเริ่มที่ตรงนี้เลยนะฮะมือเปิดประตูตรงนี้จะเป็นที่พับกระจกได้นะฮะปรับกระจกอยู่ตรงนี้นะฮะเก็บกระจกก็ได้ซ้าย L R ขวานะฮะตรงนี้ที่ล็อกกระจกนะฮะแล้วก็จะเป็น central lock นะฮะตรงนี้โทนด้านหน้าตรงนี้นะฮะก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นหนัง นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นออกแบบกราฟิกมาได้ดีฮะมีที่เก็บเงินเหรียญที่วางแก้วน้ำให้ด้านหน้าอีกสองฝั่งนะฮะแล้วก็เข้ามาดูภายในฮะตรงนี้จะเป็นโหมด Econ หรือว่าโหมดรักษาสิ่งแวดล้อมมีให้นะฮะตรงนี้ใครที่อยากขับแบบประหยัดน้ำมันแล้วก็จะมีระบบ ที อาร์ ซี หรือว่า Traction Control นะฮะหรือเรียกกันว่าระบบ ป้องกันล้อหมุนฟรีตรงนี้ฮะพวงมาลัยหุ้มหนังแท้ให้ฮะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็มีระบบ Cruise Control นะฮะระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติยังไม่พอแค่นั้นครับยังเป็นเกียร์ Paddle Shift นะฮะตรงนี้เป็นเกียร์ Paddle Shift นะฮะมีให้ก็คือถ้าตัดโหมด S ปั๊บเราสามารถ change เป็นเกียร์เหมือน manual ได้เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ฮะ สะดวกสบายแน่นอนครับส่วนหน้าจอมาแบบสามมิติแล้วก็ สาม ดี ของแท้เป๊ะเวอร์ฮะคันนี้สวยงามมากนะฮะให้ดูตรงหน้าปัดนะฮะตัวนี้ โอ้โหเรียกว่าสวยงามจริงๆฮะไฟแบบว่าบอกทุกอย่างเลยฮะความร้อนอะไรต่างๆนี่เป็นดิจิตอลหมดเลยครับผมแล้วก็ส่วนเครื่องเสียงนะฮะตัวนี้มาที่เครื่องเสียงกันบ้างหน้าจอเจ็ดนิ้วมี Navigator นะฮะสามารถรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะฮะรองรับระบบ iOS Android นะฮะแล้วก็ระบบแอร์ก็จะเป็นอิสระทั้งสองข้างฮะเรียกว่าปรับอิสระได้ด้านซ้ายปรับหนาวด้านขวาปรับร้อนได้สบายเลยนะฮะตรงนี้ อ่าระบบเกียร์ ซี วี ที ฮะมี power outlet นะฮะหรือว่าที่ชาร์จเร็วให้สะดวกสบายแน่นอนกับราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทที่บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครปี สองพันสิบสี่ สองจุดสี่ คันนี้ เรียกว่าสวยมากๆเลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมฮะกับเจ้าคันนี้นะฮะ Honda ซี อาร์ วี มีขายที่บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครมีคันเดียวเท่านั้นนะฮะมีคันเดียวเท่านั้นการันตีได้ฮะรับประกันหกเดือนนะฮะแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษนะฮะมีหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ขับฟรีอีกเก้าสิบวันฮะใครที่ดูอยู่นะฮะช่องนี้อย่าลืมกดติดตาม Facebook นะฮะที่บริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะฮะแล้วก็จะมีช่อง YouTube ฮะ ประเสริฐผลพรีเมียมคาร์นะฮะแล้วก็พบกับเราได้ทุกวันนะฮะจะเป็นรีวิวคันไหนนั้นก็เขียนลงมาข้างล่างได้เลยหรือว่าใครที่ชื่นชอบรถก็เขียนลงมาด้านล่างได้เลยเราติดต่อกลับนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะฮะแล้วก็ ขอขอบคุณบริษัทประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครเฮียสำริดคำไพบูลย์และผู้บริหารงานนะฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ